มาเที่ยวจังหวัดกระบี่มาซื้อของที่จังหวัดกระบี่ท่านก็จะได้ส่งความสุขไปให้ชาวบ้านซึ่งอยู่ข้างหลังหมู่บ้านชุมชนทั้งหมดนั่นคือชุมชนดีพร้อม นโยบายของท่านรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจท่านปลัดได้มอบให้กับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมลองไปคิดดูว่าเราจะทำอะไรให้มันเป็นนวัตกรรมหรือทราบถึงประวัติของจังหวัดที่นักท่องเที่ยวลงมาเช่นที่กระบี่
หลังจากช่วงที่เราได้มีการเข้าโครงการนะคะแล้วก็มองเห็นเรื่องกระแสรักสุขภาพก็เลยมีความรู้สึกว่าปรับออกมาเป็นการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์หรือดูแลลูกค้าเชิงสุขภาพเป็นการตอบโจทย์ที่ดีมากค่ะแล้วก็ได้กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เข้ามาเราก็มีการปรับปรุงนะคะแล้วก็ตัวห้องพักเนี่ย